สวัสดีค่ะ วันนี้เอสจะมา นำเสนอชุดสาวอวบนะคะ โดยจะมีผ้ามาก่อน ผ้าจะเป็นผ้าไหมอิตาลีพิมพ์ลายนะคะทุกคน วันนี้เอสมีแบบแล้ว คิด pattern แล้ว แล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเอสจะทำการตัดนะคะ พอตัดเสร็จแล้วเอสก็จะมาใส่ให้เพื่อนๆทุกคนดูนะคะว่าเออตัดแล้วจะสาวไซส์ประมาณไหนที่ใส่ได้นะคะ คือตัวเอสจะเป็น ค่อนข้างสาวอวบนะคะทุกคน ก็รอบอกประมาณ สี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ถึง สี่สิบ หก นิ้วนะคะ ก็จะใส่แบบสบายๆสวยๆนะคะ ผ้าก็จะมีลายประมาณนี้นะคะ อันนี้ซื้อผ้ามาก็คือยังไม่ได้ตัดนะคะทุกคน เอสก็จะลองตัดแล้วก็จะลองใส่ให้ดูนะคะ แต่อยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนได้ดูลายผ้าก่อนนะคะ ผ้านี้นะเขาเรียกผ้าไหมอิตาลีพิมพ์ลายค่ะ มันจะเป็นลายดอกกุหลาบข้างล่างนะคะ นี่ สวยไหมคะ ทุกคนรอดูความสำเร็จนะคะว่าถ้าตัดเย็บเสร็จแล้วนะคะว่า จะเป็นยังไง พอเอสใส่แล้วจะสวยไหม ก็ฝากให้เพื่อนๆทุกคน ได้ติดตามรอดูผลงานของเอสนะคะ ว่า มันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไงกับการที่ เราทำแบบแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เสียงมันอาจจะไม่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะทุกคน เอสก็เลยจะมายืนใกล้ๆกล้องนิดนึง เพื่อจะจะให้เห็นว่าลายผ้ามัน มันใกล้ๆแล้วมันเป็นยังไงนะคะ ถ้าสาวอวบนะคะ มันก็ต้องใช้ลายนี้นะคะ แต่ใช้ลายนี้ไม่ได้นะคะ จะอ้วนมาก เราต้องใช้ลายลงแบบนี้นะคะ แล้วชายมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะทุกคน จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ พอทำแพทเทิร์นเสร็จแล้ว ต้องรอดูตอนเย็บเสร็จนะคะทุกคน รอดูตอนเอสใส่ก่อนว่า เออใส่แล้วเป็นยังไง มันออกมาดูดีไหม มันเหมาะกับสาวหุ่น อ่า ประมาณไหนนะคะ ก็ ก็บอกอยู่นะคะว่าสาวอวบนะคะ ก็คนผอมก็ ก็จะอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับสาวที่หุ่นดีสาวไซส์ S หรือไซส์ M ก็ ใส่ผ้าลายไหนก็ได้นะคะ ก็จะดูดี แต่สำหรับสาวที่น้ำหนักแบบ หกสิบ ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ต้องเลือกลายนิดนึงให้เหมาะกับตัวเองนะคะทุกคน คลิปนี้ก็ รอนะคะ รอการตัดเย็บ อันนี้มานำเสนอ ผ้าก่อน ไซส์ก่อนนะคะ แบบก็ มีอยู่แล้วนะคะ อยากให้ทุกคนดูแล้วก็ติดตามตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ